หากว่าใครกำลังหาหูฟังที่เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการออกกำลังกายด้วย วันนี้ WEMALL ขอแนะนำครับ Jabra Elite Active 65T เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องนะครับของตัว Jabra Elite Active 65T ตัวนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ โอเคตัวกล่องเป็นกล่องกระดาษนะครับสีเหลืองสดใสเป็นสีของแบรนด์ Jabra อยู่แล้วนะครับแกะกล่องออกมาก็จะมีกล่องสีเหลืองอีกอยู่ข้างในและจะมีจุกนะครับให้ดึงนะครับเราก็ดึงออกมาเลยปึ๊บ โอเคอุ้ย พอดึงออกมาจะพบกับตัวของกล่องข้างในที่เป็นสีเทาอย่างนี้นะครับแล้วก็ข้างในกล่องนี้จะมีสิ่งแรกที่เห็นอยู่ด้านบนสุดนี่ก็คือเคสชาร์จนะครับ เคสชาร์จปุ๊บเดี๋ยวนะเขาเปิดนี่คือเคสชาร์จ สิ่งต่อไปนะครับที่อยู่ในตัวของกล่องก็จะมีตัวหูฟัง Jabra นะครับซ้ายขวาแล้วก็จะมีเดี๋ยวอยู่อะไรอยู่ในกล่องเล็กๆนี่อีก ข้างในนี้นะครับจะมี คู่มือการใช้งาน แล้วก็ นี่ จุกซิลิโคนหูฟังนะครับมาให้อีก2คู่2ขนาดนะครับแล้วก็มีในส่วนของสายชาร์จที่เป็นในส่วนของพอร์ตไมโคร USB แบบสั้นๆมาให้อีก1เส้นนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในแต่ละชิ้นส่วนของตัว Jabra Elite Active 65T กันครับ เรามาดูลักษณะภายนอกนะครับเริ่มจากภายนอกของเคสชาร์จกันนะครับเป็น พลาสติกนะครับทั้งตัวเป็นพลาสติกหมดเลย มีพอร์ตชาร์จอยู่ทางด้านล่างเป็นพอร์ตชาร์จแบบไมโคร USB วัสดุทำจากพลาสติกที่เรียบแล้วก็เป็น อีกแล้วนะครับเรารีวิวมาหลายตัวตัวนี้ก็เป็นวัสดุที่แบบว่า matte หรือว่าด้านนะครับเป็นพลาสติกด้านเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูด้านในของเจ้าตัวเคสชาร์จกันดูนะครับ พอเปิดออกมาก็จะเห็นกับหูฟัง Jabra นะครับ Elite Active อยู่ข้างในแต่จะสังเกตว่าถ้าแบตเตอรี่ไม่เต็มนะครับก็จะเห็นไฟสถานะขึ้นว่าชาร์จ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่ นะครับไฟสีส้มเนี่ยนะครับเป็นไฟสถานะแสดงว่ายังชาร์จแบตอยู่ทีนี้ เราจะเริ่มหยิบหูฟังขึ้นมาทั้งซ้ายและขวา หูฟังด้านซ้ายและขวามีลักษณะที่ เหมือนกันแต่จะมีความแตกต่างกันในอยู่ในส่วนของปุ่มกดนะครับที่เป็นโลโก้จะเห็นว่าตรงกลางจะมีโลโก้ Jabra นะครับและจะมีไฟสัญลักษณ์กระพริบอยู่แต่ด้านซ้ายและด้านขวาตัวปุ่มเนี่ยจะทำงานไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่ามันไม่เหมือนกันยังไงส่วนน้ำหนักของหูฟังตัวนี้ก็ไม่มากไม่มายใส่แล้วไม่น่าจะเป็นภาระอะไรมากนักส่วน ear tip ก็เป็นซิลิโคนนิ่มนะครับแล้วก็จะมี connector นะครับ L กับ R ตรงนี้ที่เป็นสีทองทองใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่กับตัวเคสชาร์จนะครับ แล้วยังมีนอกจากนั้นตัว Jabra เนี่ยลักษณะภายนอกที่เห็นว่าเป็นจุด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 รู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 เนี่ยก็คือไมโครโฟนซึ่งมีให้ข้างละ2ตัวนะครับจะสังเกตว่าซ้ายก็มี2ขวาก็มี2นะครับ สำหรับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับที่อยู่ในกล่องของเจ้าตัว Jabra Elite Active นะครับก็จะเป็น Ear Tips หรือไอตัวจุกซิลิโคนนะครับ เขาจะให้มาทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ยเป็น3คู่นะครับคู่ที่ใส่อยู่กับตัวหูฟังนะครับตัวนี้จะเป็นขนาดกลางนะครับและก็ยังให้ไซส์เล็กและไซส์ใหญ่มาด้วยในกล่องนะครับสามารถแกะออกมาได้โดยการแกะอย่างนี้นะครับ แกะปื๊ดออกมาแล้วก็จะสามารถดึงเอาซิลิโคนออกมาใช้งานได้คือเอาไปเปลี่ยนกับไซส์ที่ติดมากับตัวหูฟังนะครับตอนนี้สำหรับคนที่มีอาจจะมีรูหูใหญ่รูหูเล็กก็คือเขาทำมาให้เหมาะกับทุกไซส์นะครับผม สำหรับสายชาร์จนะครับที่แถมมาให้ด้วยในกล่องนะครับผมจะเป็นแบบพอร์ต Micro USB นะครับวิธีการชาร์จก็คือนำสายตัวเนี้ยพอร์ต Micro USB เสียบเข้ากับทางด้านล่างนะครับของตัวเคสชาร์จปุ๊บ แล้วก็เอาอันเนี้ยไปเสียบกับปลั๊กที่เป็นแบบ USB หรือว่าสามารถเสียบกับคอมพิวเตอร์ก็จะสามารถชาร์จไฟกลับเข้ามาในตัวเคสของ Jabra Elite Active ได้ครับผม ครับเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าหูฟัง Jabra Elite Active 65T ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับด้วยความที่เป็นซีรีส์ Active นะครับของ Jabra ก็จะมีระบบของการกันน้ำกันฝุ่นกันละอองน้ำกันเหงื่อนะครับก็เหมาะสำหรับทั้งพวกที่ใส่ออกกำลังกายและท่านที่ใส่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นหูฟังที่ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับตัวนี้วัสดุที่ใช้ก็ ทุกอย่างเรียบแล้วก็โค้งมนนะครับไม่แทบจะไม่มีส่วนไหนที่เป็นเหลี่ยมทำให้บาดหูเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันกระชับกับหูไหมแล้วก็เดี๋ยวจะลองสะบัดหัวให้ดูด้วยว่าจริงๆแล้วมันจะมีอาการเหมือนจะหลุดมีหลวมมีอะไรไหมนะครับเริ่มจากข้างขวาก่อนเดี๋ยวก่อนผมดูก่อนว่าผมถูกไหมR นะครับใส่ข้างขวาเข้าไป โอเค แน่นดีครับแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะ เงียบตัดเสียงได้ดีพอสมควรเดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งนะครับทางด้านซ้าย โอเค สองด้านใส่เข้าไปแล้วครับตอนนี้รู้สึกว่า เงียบดีแล้วก็ ไม่ได้แน่นไม่ได้หนักมากสะบัดนะครับ ไม่หลุดแน่นอนแน่น แน่นเลยแล้วก็ ไม่ได้หนักอย่างที่คิดเพราะว่าไซส์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นหูฟังที่มีขนาด อวบๆนิดๆจะไม่ถึงกับใหญ่มากแต่จะออกอวบๆทีแรกก็คิดว่ามันจะแบบว่า หนักหรือเปล่าแต่เท่าที่ลองแล้วไม่ได้หนักกระชับดีครับผม เรามาดูปุ่มฟังก์ชันการทำงานของหูฟังนะครับ ทางด้านขวานะครับผมเน้นนะครับว่าทางด้านขวาเราสามารถใช้หูฟังด้านขวาเนี่ยเพียงข้างเดียวสำหรับการสนทนาโทรศัพท์ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการควบคุมการเล่นและหยุดเพลงนะครับสามารถทำได้โดยกดที่ปุ่มฟังก์ชันนี้1ครั้ง ถ้าเกิด ในกรณีที่มีสายสนทนาเข้ามาคุณสามารถกด1ครั้งเพื่อรับสายและกด2ครั้งเพื่อปฏิเสธสาย ถ้าเกิดคุณสนทนาเสร็จคุณยังสามารถกด1ครั้งเพื่อเป็นการวางสายสนทนานั้นๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือการกดที่หูฟังด้านขวา2ครั้งจะเป็นการเข้าสู่โหมด Hear Through หรือการรับฟังเสียงจากภายนอกโดยที่ไม่ต้องถอดหูฟังออกจากหูได้ครับและ การกดหูฟังทางด้านขวาค้างเอาไว้จะทำให้คุณเข้าสู่โหมดของการเรียก Siri หรือ Google Assistant ได้อีกด้วยครับ สำหรับปุ่มฟังก์ชันของหูฟังทางด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะมีแบ่งออกเป็น2ปุ่มด้วยกันนะครับ2ปุ่มเล็กๆเดี๋ยวถ้ากล้องซูมมาก็จะเห็นเป็น2ปุ่มนะครับ ผมขอแบ่งออกเป็นปุ่มเรียกว่าปุ่มทางฝั่งตัว J แล้วก็ปุ่มทางฝั่งตัว A นะครับ ส่วนปุ่มทางฝั่งตัว A เนี่ยมีฟังก์ชัน2อย่างด้วยกันคือถ้ากด1ครั้งจะเป็นการเพิ่มเสียงหรือถ้ากดค้างไว้2วินาทีจะเป็นการเล่นเพลงถัดไปนะครับส่วนปุ่มทางด้านฝั่งตัว J นะครับฝั่งนี้ถ้ากด1ครั้งจะเป็นการลดเสียงหรือถ้ากดค้างไว้2วินาทีจะเป็นการย้อนกลับไปเล่นเพลงก่อนหน้านี้ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการอธิบายฟังก์ชันที่เรียกว่า Auto Pause นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่หูฟังเข้าไปดู นะครับ เมื่อเราเปิดเพลงนะครับเราใส่หูฟังแล้วเราก็เปิดเพลงนะครับใส่หูฟังเข้าไปแล้วเปิดเพลงแล้วถ้าเราดึงหูฟังข้างใดข้างหนึ่งออกจากหูเรานะครับ เพลงจะหยุดเล่นแล้วจะกลับมาเล่นใหม่โดยอัตโนมัติเมื่อเราเอาหูฟังใส่กลับเข้าไปในหู สำหรับเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ หูฟัง Jabra Elite Active ตัวนี้มาพร้อมกับการเชื่อมต่อบลูทูธเวอร์ชันล่าสุดหรือบลูทูธ 5.0 นะครับ ที่มีข้อดีคือ 1. สามารถเพิ่มระยะการรับส่งได้ไกลกว่าเดิม ฟังเพลงได้ต่อเนื่องไม่สะดุดนะครับ ลดการ delay แล้วยังมีประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ดีขึ้นกว่าบลูทูธ 4.2 รุ่นเก่าอีกนะครับทำให้ฟังเพลงได้ต่อเนื่องยาวนานมากกว่าหูฟังรุ่นเดิม สำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัวหูฟังรุ่นนี้ ตัวแบตเตอรี่ของหูฟังอย่างเดียวนะครับ สามารถฟังเพลงต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 5 ชั่วโมงด้วยกัน และถ้าเกิดใช้ร่วมกับเคสชาร์จนะครับ สามารถฟังเพลงต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 15 ชั่วโมง สำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับไมโครโฟนถึง 4 ตัวด้วยกันนะครับ ข้างซ้าย 2 ตัว ข้างขวาอีก 2 ตัว ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเสียงสนทนาในขณะที่ใช้สนทนาโทรศัพท์ได้เป็นอย่างดี และยังมีฟังก์ชัน Hear Through นะครับสำหรับฟังก์ชัน Hear Through นะครับ ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างการใช้งานของฟังก์ชันนี้คือยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานอยู่ในออฟฟิศจะทำให้คุณได้ยินเสียงเรียกของเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าของคุณในระหว่างที่คุณฟังเพลงไปด้วยได้ครับ เนื่องจากหูฟังตัวนี้นะครับเป็นหูฟังในซีรีส์ Active ซึ่งมาพร้อมกับตัวประสิทธิภาพการกันน้ำแบบ IP56 นะครับ สามารถป้องกันความเสียหายที่เกิดจากเหงื่อและน้ำกระเซ็นหรือเม็ดฝนนะครับ ได้เป็นอย่างดี แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการป้องกันน้ำเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไง สำหรับแนวเสียงนะครับของหูฟังรุ่นนี้ให้เสียงที่โปร่งโล่งนะครับ แล้วก็ฟังสบาย ทั้งในโทนของแฟลตแล้วก็ balance นะครับ แล้วก็ในส่วนของการปรับ Equalizer เนี่ยสามารถปรับได้ผ่านแอปพลิเคชันของ Jabra Sound Plus นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของที่เป็นการอธิบายถึงแอปพลิเคชันนะครับ และนอกจากนั้นยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Accelerometer นะครับทำให้สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวของร่างกายได้อีกด้วยครับผม สรุปนะครับ แล้วใครบ้างที่เหมาะสมกับหูฟังรุ่นนี้ หูฟังรุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหาหูฟังที่ใช้สำหรับชีวิตประจำวัน และการออกกำลังกายควบคู่ไปพร้อมกันนะครับ ข้อดีของมันคือ 1 นะครับ ใช้การเชื่อมต่อบลูทูธแบบ 5.0 นะครับ ซึ่งเป็นบลูทูธรุ่นล่าสุดทำให้มีเสถียรภาพและประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นกว่าเดิม ไมโครโฟนนะครับที่มาพร้อมกันด้วยถึง 4 ตัวทำให้คุณภาพของเสียงสนทนาชัดเจนนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัว IP56 ที่กันน้ำและกันเหงื่อนะครับ ช่วยป้องกันการเสียหายที่เกิดจากน้ำและเหงื่อได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นตัดสินใจได้เลยครับวันนี้ Jabra Elite Active 65T ที่ WEMALL ครับ สวัสดีครับ